ถนา สำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ
Sampeenong family
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Okay.
สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ บ้านนี้อยู่แล้วรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวย เจริญด้วยหน้าที่การงาน นึกคิดสิ่งได้สมความปรารถนา สำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ